สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> พบกับ
ตีตีฮันเนล
วันนี้น้องติณณ์กับแม่ติ๊กจะมาทำอะไรให้เพื่อนดูครับ
กะ
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
อ้ว
อะไรอ้วกอะไร
อ้ว
มั่วนะเราเนี่ย ค่ะ วันนี้แม่ติ๊กจะมารีวิว อุนจิ น้องติณณ์รู้ไหมครับว่าอุนจิคืออะไร รู้ไหมครับ
ไม่พูดไม่พูด
ไม่พูด <laughs> โอเค เดี๋ยวแม่ติ๊กจะมารีวิวใกล้ๆดูนะคะ วันนี้แม่ติ๊กรีวิวอุนจิจ้า โอเคค่ะเด็กๆ แม่ติ๊กจะมารีวิวใกล้ๆให้ดูกันนะคะ นี่เจ้าอุนจินะคะ ซองนี่ข้างลักษณะซองนะคะ สีสันสดใสเชียว มีสีอะไรบ้าง สีเขียว สีม่วง สีชมพู สีเขียวอีกแล้ว สีม่วง นี่นะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาซองนะคะ มีภาษาญี่ปุ่นเยอะแยะเลย
A
นี่นะคะ
B T
แหมมียิ้มด้วย มีแอบยิ้มด้วย
E
สีส้มนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ
E F G H I
นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีเป็นภาษาญี่ปุ่นเหมือนกัน แล้วก็จะมีเจ้าอุนจิหลายแบบให้เลือกเลยนะคะ มีสีชมพู ชมพูสองนะคะ เขียวก็สองอัน สีม่วงก็สองอันนะคะ แล้วก็สีส้มก็สองอัน แต่ว่าหน้าตาของเจ้าอุนจิเนี่ย มันก็จะมีหลายแบบนะคะ มีทั้งยิ้ม มีทั้งแลบลิ้น มีทั้ง หน้าตาโกรธอะไรอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแม่ติ๊กจะแกะให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวแม่ติ๊กบีบในถุงให้ดูก่อน <laughs> มันนิ่มมากเลย โอเค แม่ติ๊กแกะให้ดูนะ ตรงนี้ก็จะมีที่ฉีกนะคะ ลุ้นละสิ มันเป็นยังไงเอ่ย ฉีกออกมาแล้ว แทนแทน เจ้าอุนจิ เห็นไหมคะ สีม่วง หน้าตายิ้ม แลบลิ้นออกมาเชียว นี่นะคะ อันนี้เป็นลิ้นนะคะ ลิ้น อันนี้ตาสองข้าง นิ่มมากเลยนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอาละค่ะ เดี๋ยวแม่ติ๊กจะลองให้น้องติณณ์ลองเล่นดูนะคะ เด็กๆ มาดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวแม่ติ๊กจะลองให้น้องติณณ์ได้ลองเล่นดูมั่งนะคะ อยากเล่นหรือยัง
อยากเล่นแล้ว
อยากเล่นแล้วทำยังไง
หาหาหา
แล้วทำยังไงอีก
หาหาหา
อ่า เล่นให้เพื่อนดูด้วย กำเลย มันมันรู้สึกยังไงลูก มันนิ่ม
ไม่ไม่เห็นลูกโป่งเลยแบบ
มันเหมือนลูกโป่งเลย
หาไป
แล้วลองโชว์เพื่อนหน่อยสิ
ไม่เห็นลูกโป่งเลยแบบ
มันสีอะไรครับ
สีเขียวดิน
สีม่วง
หรือว่าไวโอเลต
โอเค เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ติ๊กกับน้องติณณ์ต้องขอตัวลาไปก่อน ติดตามชมแม่ติ๊กน้องติณณ์ได้ที่ Facebook YouTube TinTin Channel วันนี้แม่ติ๊กขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย